ไปติดตามโครงการพัฒนาประจำปีของกองบัญชาการกองทัพไทยครับ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยพลโทกฤษชัยจำนงเนียนรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตรวจติดตามผลการปฏิบัติงานโครงการพัฒนาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองหก สำนักงานพัฒนาภาค สอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในพื้นที่ตำบลเป้าหมายจังหวัดสกลนครและจังหวัดบึงกาฬไปติดตามได้จากรายงานครับ
พลโทกฤษชัยจำนงเนียน รองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย ได้เดินทางตรวจติดตามผลการปฏิบัติงานของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองหก สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เพื่อให้การปฏิบัติงานของหน่วยเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ตรงตามเจตนารมณ์และวัตถุประสงค์ของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่เป้าหมายให้มีความอยู่ดีกินดี มีอาชีพเสริมที่มั่นคง โดยมีพันเอกนิติปกรณ์คชมหิต ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองหก เป็นผู้นำตรวจโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกอบด้วยงานซ่อมทางผิวจราจรลูกรังจำนวนสองเส้นทาง คืองานซ่อมทางลูกรังผิวจราจรในพื้นที่ตำบลหนองสนม อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร เพื่อให้ประชาชนมีความสะดวกสบายในการส่งสินค้าออกสู่ตลาดในตัวเมืองและชุมชนภายนอกมีผู้ได้รับผลประโยชน์กว่า สามร้อย ครัวเรือน หนึ่งพันสามสิบสี่ คน และในครั้งนี้ยังได้เดินทางเพื่อไปตรวจติดตามการปฏิบัติงาน โครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในพื้นที่ชายแดน อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ในโครงการขุดลอกแหล่งน้ำเดิม จำนวน สาม โครงการ ประกอบด้วย งานขุดลอกแหล่งน้ำเดิมห้วยผึ้ง งานขุดลอกแหล่งน้ำเดิมห้วยลานย่า และงานขุดลอกหนองโศกแพงในพื้นที่ตำบลคำนาดี อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ โดยมีผู้ได้รับผลประโยชน์จากทั้งสามโครงการ ในการบริหารจัดการเป็นแหล่งน้ำต้นทุนของชุมชน เพื่อให้การเกษตร การอุปโภคบริโภค ผลการปฏิบัติงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย